เทวดาประจำตัวของเพื่อนๆอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ ไม้ไพ่ยานาโรบอกว่าเทวดาประจำตัวของเพื่อนๆอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆคะ เทวดาประจำตัวก็ออกมาจริงๆนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆอยาก อยากให้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า คลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆ เห็นโอกาสต่างๆที่เข้ามามากมายในชีวิต เป็นความรู้สึกที่เบาสบาย เทวดาประจำตัวอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้ของคุณ มันอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ และกำลังเติบโตไปได้อย่าง ราบรื่นในทุกๆเรื่องของชีวิตมากๆ เพื่อนๆจะมองเห็นโอกาสมากขึ้น ใน การเงินการงาน ในโอกาสต่างๆในชีวิตของเพื่อนๆกำลังหลั่งไหลเข้ามา เป็นโอกาสที่ดีมากในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ขับเคลื่อนขับเคลื่อนตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เทวดาประจำตัวอยากจะออกมาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่งดงามดีงามมากๆของเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆรับ ข้อความนี้ไปให้เป็นพลังงานของเพื่อนๆ เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ไปสร้างเสริมกำลังใจของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ